สวัสดีครับทุกท่านครับคลิปนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของบอนไซอีกเช่นเดิมครับ แต่ว่า เป็นเรื่องที่แปลกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงฝากมานั่นเองครับ เนื่องด้วยคุณจรัญนะครับท่านก็ เลี้ยงบอนไซมานานตอนนี้ก็อยากจะปล่อยครับ เพื่อที่จะอำลาวงการ ก็ฝากมานะครับใครสนใจเป็นไม้จบนะครับแต่ว่าอาจจะไม่สวยเพอร์เฟกต์อันดับหนึ่งนะครับไปดูกันครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อคุณจรัญโดยตรงตามมือถือที่ให้ไว้นะครับไม่ต้องติดต่อมาทางผมเพราะว่าผมเองก็รีวิวเท่านั้นเองครับ ไปดูกันเลยครับหมากเล็กหมากน้อยต้นที่หนึ่ง ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ทีเดียวนะครับสูงประมาณ1 เมตรครึ่งครับ ลำต้นเง่านี่ใหญ่เลยทีเดียวเส้นผ่าศูนย์กลาง โดยประมาณนะครับ40 เซนติเมตรนะฮะ ทรงต้นนี่สูงเลยนะครับกิ่งยังอุดมสมบูรณ์ดูนะครับสวยมากจริงๆเลยนะครับ ต้นนี้คุณจรัญบอก ปล่อยอยู่ 8,000 บาทครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงกิ่งและจบแล้วนะครับ หลายปีเลยทีเดียว อายุของต้นไม้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ว่าขาดการที่จะบำรุงดูแลรักษานะครับใครสนใจก็ติดต่อคุณจรัญโดยตรงนะครับนำไปเลี้ยงบำรุงรับรองสวย นี่ด้านหลังไม้ครับ นะครับภาพแรกเป็นหน้าไม้นี่สูงเลยทีเดียว สวยครับ ต้นนี้นะครับแม้จะราคาบอกไปติดต่อ แล้วก็ต่อรองราคากันได้เลยนะครับนี่เป็นหน้าไม้นะครับ ดูรายละเอียดนะครับสวยสดงดงามจริงๆนะครับโคนต้น ผมยังชอบเลยครับ เดี๋ยวรอถูกลอตเตอรี่งวดนี้นะครับผมซื้อแน่นอน เอามาไว้ประดับหน้าบ้านรับรองสวย สง่าทีเดียวไปดูครับ ต้นที่2หมากเล็กหมากน้อยนะครับผมจะนำเสนอหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ต้นนี้เหมือนกันครับสูงประมาณ120 เซนติเมตรครับ ดูนะฮะผมเทียบขนาดให้ดู ไม่ต้องบอกแล้วว่าสวยแค่ไหนนะครับนี่ด้านหน้าไม้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆเลยครับ ขึ้นกิ่งไว้เรียบร้อยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ อุดมสมบูรณ์เท่านั้นเอง นี่ด้านหลังครับ กลายเป็นไม้ซากครับเป็นซาก แต่ว่าขึ้นกิ่งไว้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีเดียว นะครับ เป็นซากของไม้ซากของครึ่งเลยนะครับ เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งครับ ไม่ธรรมดาครับกิ่งก็ขึ้นไว้เป็นแบบ คลาสสิกนะครับเป็น original แบบธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ขึ้นทรงแบบถูกต้องเป๊ะๆนัก นะครับเป็นการจัดกิ่ง สมดุลตามธรรมชาตินะครับ นะใบก็อาจจะขาดปุ๋ยหน่อยครับต้นนี้ท่านใดจะนำไปเลี้ยงดู นะครับไม่ต้องปูเสื่อนะครับไปเลี้ยงดูให้อุดมสมบูรณ์ รับรองเลยครับโชว์หน้าบ้านได้สบาย นะครับสำหรับหมากเล็กหมากน้อยต้นที่2นะครับ เป็นหมากเล็กหมากน้อยต้นที่2ครับที่นำเสนอ กิ่งเธอ ก็อุดมสมบูรณ์ลำต้นสวยสูงละหงเลยทีเดียวนะครับ ไปดูครับต้นที่3สำหรับคลิปนี้ เป็นหมากเล็กหมากน้อย ต้นนี้นะฮะมีจุดเด่นก็ตรงที่เขามีกิ่งพร้อมเลยนะครับกิ่ง1 2 3กิ่งหลังนะครับกิ่ง4กิ่ง5นะครับสมบูรณ์เลยทีเดียวครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ตัดแต่งก็ยังมองไม่เห็นโครงสร้างที่ชัดเจน นะครับ ดูไม้แล้วก็ไม่ขี้เหร่นะครับ เพียงแต่รกรุงรังเพราะว่ายังไม่ตกแต่งนะครับ อันนี้ด้านหลังของไม้ครับ ด้านหน้าไม้ก็จะสวยอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนี่ด้านหน้าไม้นะครับ ไปดูลำดับต่อไปเลยครับหมากเล็กหมากน้อยต้นที่4ต้นนี้ก็สูงประมาณ1 เมตรครึ่ง นะครับต้นก็สวยนะครับดูดีมีอายุ นะครับได้อายุแน่นอน นะครับแต่เป็นไม้ปลูก ต้นคู่ครับไม่ใช่โคนคู่ นะครับ เนี่ยดูลักษณะลำต้นนะครับปลูกเคียงกัน เหมือนจะให้เป็นไม้ขึ้นคู่กันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนกิ่งก้านสาขาก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับท่านก็นำไป พิทักษ์รักษาดูแลเอานะครับ รับรองสวยแน่นอนได้ไม้ที่มีอายุนะครับ อันนี้แถมมาอีกต้นครับเป็นไม้ ที่ประกอบอยู่ในร้านนะครับ เป็นต้นไกรนะครับ ไกรใบชมพู นะครับ เกาะหิน ก็มีครับไม้ ในกลุ่มต้นเล็กๆก็มีโมกนะครับแต่ก็ไม่สวยในกลุ่มนี้ อันนี้เป็นไกรเกาะหินนะครับ แล้วก็มีไทรด้วยนะครับคุณพี่เขาก็บอกว่าจะปล่อย นะครับเลิกลาวงการแล้วนะอายุอานามไม่ไหวที่จะทำแล้วนะครับ ก็นำเรียนเสนอเป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับสนใจอย่างไรก็ติดต่อนะครับเบอร์โทรที่ให้ไว้ในต้นคลิปนะครับกับคุณจรัญโดยตรง สำหรับผมแล้วไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่สวัสดีครับ